สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับผมมองในมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ฮู้ทีมงานฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะตามได้นะครับตามให้ทันทีตามบ่ได้นะครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมครับมื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันพิจารณาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างนะครับบ่ต้องเสียเวลาโดนมาเบิ่งมาชมไปนำกันเลย ตัวเลขแนวทางที่สิเอามานำเสนอให้กับ FC ทั้งช่องเบิงในมื้อนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางของพี่สาวใจดีนะครับดอลลาร์ก็ได้ตามคุณพี่เพิ่นมาหลายงวดแล้วนะครับผมก็มีเขาแน่หลุดนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับเลขวิ่งก็เดินดีมาตลอดแต่งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผมตัวเลขแนวทางของคุณพี่เพิ่นหลุดนะครับหลุดเทิงวิ่งนะครับหลุดเทิงจับคู่นะพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับแนวทางมีเขาไม่หลุดมาตามกันต่อมาชมกันใหม่ก็แล้วกันนะครับดอลลาร์เอาสถิตินะครับมาให้เบิ่งนำประมาณ 2-3 งวดเนาะพี่น้องบางท่านอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมอันนี้เป็นงวดวันที่ 16 สิงหานะครับเลขวิ่งของคุณพี่เพิ่นเดินดีอีดีเพิ่นให้มาวิ่ง 4 กับ 6 นะครับเลขที่ออกนี่ครับผม 7 8 2 แล้วก็ 67 นะครับเขาเลขวิ่งที่ 6 นะครับผมแล้วก็ งวดวันที่ 1 กันยานะครับผมคุณพี่เพิ่นให้มาวิ่ง 1 กับ 6 นะครับเลขออกที่ 4 7 8 นะครับแล้วก็ 91 นะครับเขาที่ 1 นะครับผมก็คือเป็นเลขวิ่งนะครับพี่น้องเลขวิ่งมีแค่ 2 ตัวนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งบนและล่างส่วนมากเน้นบนแต่มันออกล่างดีๆนะครับผมงวดนี้นะครับคุณพี่เพิ่นก็ให้มานะครับนี่ครับผมพี่สาวใจดี 2 กับ 7 นะครับผมปรากฏว่าเลขออกนะครับ8 1 2รอบนี้เข่าบนพี่น้องนะครับล่าง 4 6 เข่าที่ 2 นะครับเอาสิมาเบิ่งงวด ล่าสุดกันเลยพี่น้อง นะครับผมโอ้งวดที่ผ่านมานะครับเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนก็แล้วกันมันหลุดพี่น้องนะครับผมเพิ่นให้1กับ 3 เลขออกนะครับ202แล้วก็66หลุดนะครับเลขวิ่งเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกพี่น้องนะครับผมเอาถ้ามันหลุดงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้จะได้เขาแน่นอนนะครับผมงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันตัวเลขแนวทางของพี่สาวใจดีนะครับอันนี้ดอลลาร์ลอกมาจาก แชทที่คุณพี่เพิ่นได้ส่งมาให้นี่ครับผมขึ้นให้เบิ่งมุมนี้นะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือที่คุณพี่เพิ่นได้ส่งมานะครับดอลลาร์ลอกมาให้เบิ่งใหม่ให้ตัวใหญ่กว่าเก่าชัดๆกว่าเก่านะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าตัวเลขที่คุณพี่เพิ่นส่งมาทางโทรศัพท์นะครับมันอาจจะตัวน้อยแน่นะครับผมงวดวันที่ 6 ตุลาคม พศ 2566 พี่น้องนะครับ คุณพี่สาวใจดีนะครับ ให้มาบนล่างนะครับ เป็นเลขติดเลขวิ่งนะครับ เป็นเด่นของเพิ่นนะครับ 1 กับ 2 นะครับ จับคู่ให้ 6 คู่ 6 ชุดคือเก่านะครับ คันมักคันชอบคันโดนใจ จังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง คันบ่มักบ่ชอบบ่โดนใจนะครับเฮาเบิ่งไว้ก่อนนะครับบ่เสียหายนะครับ ดูไว้ไม่เสียหายเพื่อตรงใจโดนใจกับตัวที่เราชอบเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม 1 กับ 2 นะครับ เป็นเลขติดเลขวิ่ง จับคู่ 41 81 91 42 82 92 นะครับ 6 คู่ 6 ชุดคือเก่านะครับผมอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางที่คุณพี่เพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ ที่ดอลลาร์โชว์ให้เบิ่งฟังนี่นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนี่ครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2566 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม แล้วพบและพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ